ครับผมที่เอ่อมา มาร่วมสร้างอะไรดีๆแบบนี้ด้วยกันนะฮะก็หวังว่าเอ่อวันนี้จะเป็นอีกหนึ่งความทรงจำดีๆที่ทำให้ พวกเราเขาเรียกว่าแน่นแฟ้นกันมากขึ้นเป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากขึ้นนะฮะแล้วก็เอ่อ ก่อนอื่นก็เดี๋ยวขอบขอบคุณกันไป ทีละทีละคนแล้วกันนะฮะทีละคนคงเยอะไป ทีละทีละกลุ่มนะฮะขอขอก็ขอบคุณน้องชายผมด้วยแล้วกันนะฮะตั้มสุทนครับผม ไม่บอกแล้วกันว่าจริงๆ เออจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อวันนี้เนี่ยเป็นฤกษ์งามยามดีของที่ค่ายนะฮะก็มีการไปไหว้อะไรที่ศาลหลักเมืองแต่ว่าน้องเขาแบบ cancel คิวแล้วก็มาเขาบอกว่าวันเกิดพี่ชายอะไรอย่างเงี้ยครับผม ขอบคุณมากๆนะ ครับ Love you love you อะไรนะ มึงเอาใจกูคนเดียวแฟนกูจะเอาไหม โอเค นะแล้วก็ขอบคุณน้องๆพี่ๆใน ไอ พี เอส ด้วยแล้วกันครับผมก็ขอบคุณมากๆที่ น้องๆหลายคนมา อยู่ด้วยกันในวันนี้นะฮะ จริงๆต้องยกความดีความชอบให้ครูปุ้มด้วยแล้วกันเพราะว่าครูปุ้มเขาก็ไปชวนน้องๆมานะครับผมไม่รู้ว่า น้องเขาคือท่านไหนนะก็ขอบคุณมากครับผม นะ โอ้เอาไปเลยถ้าอยู่กับมันได้นานนะพี่ ครับผมแล้วก็ที่สำคัญขอบคุณพี่ๆแฟนคลับน้องๆแฟนคลับทุกคนนะฮะแล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เสียสละมาที่นี่ก่อนมาเออเขาเรียกว่ามาดู มาเป็นการเป็นงานให้อะไรเงี้ยครับผมมาดู ที่ทางให้พวกเราได้ทำกิจกรรมกันในวันนี้นะครับผมแล้วก็หวังว่าสิ่งดีๆที่เราทำในวันนี้เนี่ยจะสร้าง สร้างความสุขให้พวกเรามากขึ้นต่อความสุขให้เราต่อไปเรื่อยๆนะครับผมก็วันดีๆแบบนี้ คงไม่ได้เกิดขึ้นได้ง่ายๆนะถ้าไม่มีทุกคนนะฮะก็ตอนแรกคิดว่าวันนี้จะไม่เกิดขึ้นแล้วด้วยซ้ำเพราะว่ากะว่าจะไปไปแบบเออไปคนเดียวนั่นแหละใช่ <laughs> ไปคนเดียวครับผมแต่ว่าก็ขอบคุณที่เขาเรียกว่าทำอีกอย่างหนึ่งที่ตัวผมเองอยากทำให้ได้เป็นจริงนะครับผมแล้วก็ อยู่ด้วยกันมาสามปีแล้วนะอยู่จนผมจะแก่แล้วตั้งแต่วัยรุ่น อะไรนะ แก่อะไรแฟนยังไม่มีเลย แก่ที่ไหนลูกหนุ่มมีลูกแล้วเนี่ย นะฮะก็เออขอบคุณมากๆจริงๆผมก็ไม่ไม่รู้จะพูดอะไรก็รักพวกคุณเหมือนเดิมครับผมแล้วก็สำหรับ จ้าแล้วก็สำหรับวันนี้นะใครที่เอ่อ มีของขวัญหรือไม่มีของขวัญก็แล้วแต่อะไรเงี้ยก็ต้องบอกเลยไม่ต้องรู้สึกผิดหรืออะไรว่าผมจะชอบของขวัญหรือไม่ชอบของขวัญหรืออะไรไงก็แล้วแต่นะฮะคืออยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย จริงๆแล้วก็เอออยู่ด้วยกันตรงนี้ก็โอเคแล้วครับผมเพราะว่า มันมันมันก็เกินหาคำอะไรมาพูดมันก็ไม่มีแล้วเนอะก็อยู่กันจนเป็นครอบครัวแล้วมีอะไรก็คุยกันเยอะๆหน่อยแล้วกันนะฮะผิดเขาเรียกว่ากระทบกระทั่งกันในครอบครัวก็พูดคุยกันสุดท้ายก็ยังต้องอยู่ด้วยกันต่อไปครับผมขอบคุณทุกคนมากๆครับ